เฮ้ยคุณได้หมดเลยเหรอ
ได้หมดเลย
เฮ้ยเกาหลีฝรั่งเศส
อังกฤษ
เฮ้ยคุณ
ได้หมดสามอย่างกูควบเลย
โอ้โหมีอะไรไหมเนี่ย
ภาษาไทยก็ถนัดเหมือนกัน
คุณภาษาไทยก็ได้เหรอ
ได้อยู่แล้ว
แสดงว่าได้แบบพวกคำผวนคุณก็ได้เหรอ
โอ้โห เกิดมาตั้งแต่อนุบาลสามกูพูดคำผวนได้เลย
โอ้โหคนอื่นร้องอูแวะอูแวะคุณร้อง
คำผวนคำผวน
โอ้โหของแท้
เออ
อย่างภาษาไทยเหมือนเดิมผมพูดคุณก็แค่ผวน
อ่าได้ดิ
อย่างกาดำ
กำดา
กาขาว
กาวขา
กากับกระหมู
กูกับกระหมา
เฮ้ยกากินขี้หมู
กูกินขี้หมา
เฮ้ยเคยไหม
ไม่เคย
เฮ้ยรสชาติเป็นไง
ปลาแรมปลาแรม
ว้าย หายกระตัว
หัวกระต่าย
หายกระต่าง
หางกระต่าย
หายกระตี
อยู่ข้างๆหางกระต่าย โอ้ย
ปทุมธานี
ปทีธานม
ชลบุรี
ชีบุรุน
ชายเมี่ยง
เชียงใหม่
ชายเรียง
เชียงราย
ชายสี่
หมี่เกี๊ยว
ชายน้อย
เป็นง่อย
อยุธยา
อายาทยุทธ
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปิ
เอธิโอเปีย
เลียเอเชียโอปิ
ลิเปีย
เลียปิ
เย็นวุ้นซ้ำ
ยำวุ้นเส้น
เฮ้ยยำหอยแครง
พะแยงหอยคำ
เอ้ายำหอยลาย
เอายายหอยดำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้ดำขนาดนั้นหรอกนะ
เอ้า
อย่างต้นไม้
ใต้หมุน
ผีเสื้อ
เผื่อตี้
หันไปทางนี้
ผีไปทางทุยจะหันไปเลยดีกว่า
อ๋อ
หันทางนู้นดีกว่า
หันทางนู้นอ๋ออันนี้เสาไฟฟ้า
เออ สายไฟฟ้า
ก้อนเมฆ
เอกมอน
เปิดหูแล้วดูดี
เปิด ปิดเอาไว้ดีกว่า มันหนาว
ประมาณหน่อยประมาณหน่อย
เฮ้ยคุณพูดอะไรนะเมื่อกี้
ประมาณหน่อยประมาณหน่อย
เฮ้ยทำไมพูดหน่อยหน่อยอะ
อ้าวก็ผมเป็นคนพระประดอย
เฮ้ยพระประดอยอะไรก็ได้ยินแต่พระประแดง
อ้าวคนมอญคนมอญก็จะพูดอย่างนี้แหละ
เอ้าคุณเป็นคนมอญเหรอ
เออ
พ่อเป็นอะไร
มอญ
แม่
พาโฮม
นี่ก็นอนสบายเลยทุยไม่ใช่เพื่อนเอาดีๆเป็นคนมอญเหรอ
ใช่หน่อย
ก็โอ้ยก็เลยพูดสระอ๋อยอย่างนี้
ถูกเลย
แล้วถ้าอย่างชลบุรี
ชลบุรี
กรุงเทพ
กรุงถอย
เชียงใหม่
เชียงหมก
ทำไมไปเชียงหมก
ย้ายไปอยู่สามโคก
โอ้โหย้ายไปอยู่สามโคกก็เลยต้องเป็นสระ
โอก
อุ้ยอย่างนั้นเหรอปทุมธานี
ปทุมธาโน
ใส่เสื้อสีแดง
ใส่เสื้อสีแดง
กางเกงขาสั้น
กางเกงขาโศก
เฮ้ยกะเป๋
กาปี
ทำไมกลายเป็นกะปิ
ก็ย้ายไปอยู่สุพรรณบุรี
อย่างนี้ต้องพูดสระอีมาเลย
สระอีหมด
ถ้าอย่างรูสะดือ
รูสะดี
รูจมูก
รูจะหมี
รูหู
รูเฮ็ด
ทำไมเป็นรูเฮ็ดอะเพื่อน
ก็ย้ายไปอยู่ร้อยเอ็ด
ไอ้อ้าวยายเหลือเอ็ดก็ต้องพูดสระเอ็ด
สระเอ็ดหมด
อย่างสมุทรปราการ
สมุทรปราเก็ต
ภูเก็ต
ภูเก็ต
พัทยา
พัทยา อย่าไปเลยที่นั่นรถติด